ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวกิจกรรมแพะดำคือใครกันนะนะครับที่ rerun กลับมานะสำหรับคนที่ยังไม่มีแนวทางในการเล่นนะครับจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับสำหรับกิจกรรม rerun รอบนี้นะครับอืมตัวละคร
エリカ
ตัวเก่าก็เข้าตู้มานะครับเป็นตัวที่เคยที่เคยเข้ามาแล้วนะครับเป็นน้องน้องเป็นน้องซาร่าเป็น
と
support นะฮะแล้วก็เคนเดียนะครับอย่างที่รีวิวไปก่อนหน้าแล้วก็
ヘレナか。
อ่ะกิจกรรมนี้ ไปดูเรื่องร้านค้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับร้านค้าเนี่ยอย่างที่ได้แนะนำกันไปว่าสิ่งที่น่าซื้อนะครับก็คือสาม สามอย่างด้านบนนี้เลยนะครับก็คือเป็นชิ้นส่วนของตัวละครนะครับเพราะว่าเวลาไปแลกเนี่ยมันจะแพงนะครับแล้วยิ่งหลังๆทำห้าดาวทำสี่ดาวห้าดาวอย่างเงี้ยนะครับยิ่งห้าดาวเนี่ยใช้ชิ้นส่วนเยอะมากเพราะงั้นเนี่ยชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันช่วยลดจำนวนได้เยอะเลยนะครับแล้วก็หลักๆก็คือจะเป็นตัวละครรองนะครับอย่างน้องเอมิลี่เนี่ยก็คือก็น่าปั้นอยู่นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นตัวที่แจกอ่าเกรดแล้วก็มีลดเกราะนะครับลดเกราะพวกต้านเวทได้ด้วยนะครับสายเวทค่อนข้างจะถูกใจนะฮะ ต่อไปเป็นหินนะครับพวกหินเนี่ยหินอัปเกรดอันนี้เนี่ยจะได้ใช้แน่นอนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเวลาได้ตัวละครพวกอ่าระดับสูงๆมานะฮะอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับด่านนะครับจะมีอยู่สองอย่างก็คืออันนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นด่านเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะอันนี้อ่าชนะไม่ยากนะครับแค่ลงตัวละครก็ไอ้นี้ได้ละนะครับพวกด่านผมเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับจะเหลือแค่พวกด่านบอสนะครับเป็นบอสปกติกับบอสยากนะครับบอสยากเนี่ยผมยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวรอว่างค่อยลงส่วนบอสปกติเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันว่าเราจะต้องอ่าเราจะต้องพยายามเล่นไม้ถึงด่านห้านะครับไอ้ด่านที่ผ่านมาเนี่ยจะได้กี่ดาวไม่สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของก็เก็บให้ครบสามดาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้อ่าพวกใบเนี่ยเยอะๆเนี่ยควรจะเล่นให้ถึงสักด่านห้านะฮะแล้วก็พอถึงด่านห้าปุ๊บเรื่องการเก็บตัวละครนะครับอุ๊ยพลังงานผมหมดอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่งแบบผมเพิ่งกดรัวไปนะเดี๋ยวขอไปหาที่เติมแป๊บนึงน่าจะมีอยู่นะอันนี้ไง
波の音が聞こえ。
昼食は何を食べるのですか？
มีอะไรแล้วก็กลับมาที่บ้าน <laughs> โอเคสำหรับอ่า
エリカと。
พวกบอสนะครับด่านปกติเนี่ยเวลาเราเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับอ่าลองเลือกเลือกทีมในตอนแรกนะครับเราจะชนะเราจะเอาทีมไหนทีมที่เก่งที่สุดของเราไปลงก็ได้เพื่อเก็บสามดาวก่อนแล้วอันนี้จะเป็นทีมรอบที่สองก็คือผมจะเก็บบัฟเห็นปะที่เป็นบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปเนี่ยให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันเนี้ยต่อให้ตัวเราจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราชนะบอสได้ปุ๊บโดยที่เรามีสามดาวอยู่แล้วนะครับเวลาเรากดตรงเนี้ยตรงเคลียร์ด่านตรงเนี้ยนะครับ มันจะได้ ในละอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันจะได้ไอ้ใบตรงเนี้ยในจำนวนที่แบบว่าเยอะที่สุดเห็นป่ะผมได้ห้าสิบใบเลยก็คือบวกเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะลดลงอีกเหลือสี่สิบใบเหลือสามสิบใบอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะได้น้อยและใบนี้มันก็จะมีผลยังไงมันก็จะมีผลตรงที่ว่าเวลาเราซื้อของเนี่ยแหละ
いらっしゃいです。
เราก็อาจจะเก็บได้ช้านะครับหรือว่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะแต่หลักๆส่วนใหญ่ในกิจกรรมก็ค่อนข้างจะมานาน
おお、毎度です。
ก็ทันอยู่นะหลักๆหลังๆมามี part ตรงนี้เข้ามาเพิ่มได้ด้วยนะครับอย่าลืมมารับกันด้วยนะ quest นะครับ
ここで提示されたミッションをこなすことで
quest ตรงนี้ก็ได้จากตรงเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับก็อย่าลืมเคลียร์กันนะครับ
報酬が受け取れますよ。
หลักๆก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนพวกระดับด่านยากๆเนี่ยถามว่ามันมีเทคนิคการเล่นอะไรอย่างนี้ไหม อ่าผมจะขอแนะนำเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกอะดูที่ธาตุบอสนะครับแต่ว่าถามว่าธาตุบอสมีผลมากไหมก็ ค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ขนาดนั้นนะอย่างสมมุติเนี่ยผมอยากได้บอสเนี่ยสามดาวเลยผมจะชนะยังไงวันนี้มีโบนัสด้วย อ่ะ ผมก็ถ้าสมมติบอสมีตัวเดียวบอสมีตัวเดียวนะผมจะเอาตัวละครที่มันมี stun นะครับ เข้าไปอย่างเช่นอ่าน้องเอริกะนะฮะ เอริกะ นี่ร่างอันนี้สงกรานต์เนาะ เอริกะร่างปกตินะครับแล้วก็ ตัวน้องขวานน้องขวานอยู่นี่ นี่นะฮะน้องขวานปึ๊บ
頑張ります。
น้องขวานเนี่ยจะมี ulti stun เหมือนกับเอริกาเลยนะครับแต่ว่า stun นานกว่านานกว่าหนึ่ง turn เนาะน้อง stun ได้สาม turn แต่เอริกะร่างธรรมดาเนี่ย stun ได้สอง turn นะครับแต่ว่าจะได้เกรดเร็วกว่านิดนึงนะครับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเอาไป
勝利のために。
test ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัว damage นะครับสมมุติถ้าเกิดบอสตัวเดียว
任務了解。
อาจจะเอาเป็นน้อง น้องพิษไปนะครับแล้วก็ อีกสักตัวหนึ่ง อ่าเป็นอะไรดี เป็นเป็นเป็นอ่าตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้ไปนะครับ
我の手を借りるか。
ไม่รู้ว่าไม่มีฮิวจะรอดไหมนะครับ ส่วนตัวตัวหน้าตัวแทงอ่ะใครที่ยังไม่มี combo โหดๆเนี่ย
晴れの日は猫さんがいないかつい探してしまいますけど、
ก็เล่นแบบแทงๆแบบผมก็ได้นะยืนหน้า นะฮะ
集中しないと。
เดี๋ยวปิด auto ก่อน อ่าปึ๊บ ใช้ skill เอาไว้กันก่อนนะครับต้องการเสียเลือดนะ
行きます。アリサお姉さん、お守りします。
แล้วก็อาโจมตีไปพลางๆนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ก่อนปึ๊บ
へい。
โอเค ผมจะเก็บ skill buff ไว้รอ ulti ทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอเล่นสักรอบที่สองรอบที่สามนะอันนี้อำพรางอันนี้เพิ่มพลังโจมตี เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะเก็บไว้เล่นรอบที่สามแล้วกันเนาะพอบอสจะใช้ท่านี้แหละผมจะต้อง stun บอสก่อน เดี๋ยว stun บอสด้วยเอริกาก่อนแล้วกันปึ๊บ
この力、みんなのために。
stun
最
ปุ้ง stun แล้วเห็นไหมบอสจะใช้ท่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ อ่า สะสม
くらえ。
สะสม buff สักนิดนึงนะครับ อ่า ulti มาแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
へえ。
ปึ๊บ turn บอสก็จะข้ามไป อุ้ยบอสมีกันด้วยเหรอ สงสัยจะมี buff กันละ กันนอนหลับ กัน อุ้ยมีการ stun เข้ามาแล้ว มีการแช่แข็ง มีการหลับไหล อุ้ยกันซีซีหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เราอัด damage ไปเลยก็ได้เนาะ รู้สึกว่า ulti เราน่าจะไม่ได้ละ
まだまだいけます。
แต่ว่าบอสมีกันแค่ซีซียังไม่ได้มีกันพวกแบบ อ่า พวก debuff อะไรต่างๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจัดไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เพิ่มปึ๊บ
備えて。
damage อันนี้ อันนี้ได้พิษ อันนี้ก็ได้พิษเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ย จัดไปก่อน
ダロックの栄光のために。
จ้วงไปหนึ่งที
や
จ้วงไปหนึ่งที แล้วก็
容赦はしない。
ปึ๊บ เพิ่ม damage ธาตุพิษหน่อยนะครับ เฮ้ย หรือว่าบอสมันกันพิษเหรอ สาม skill เรียบร้อยตาย เห็นไหมโดนพิษตายเลย อ๋อ buff มัน มันเกินก็เลยไม่เห็นนะครับ
勝利の歌斉唱。
โดนพิษไป ตายเลยเรียบร้อย
歌詞何だったっけ？
นะครับ อย่างที่บอกว่า อ่า เราสามารถเอาตัว stun ได้แค่ตัวเดียวได้ เอาเอริการ่างธรรมดาก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มีน้องขวานนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีน้องขวานก็เอาน้องขวานไปก็ได้นะฮะ อ่ะ ในเมื่อรอบนี้เรารู้แล้วว่าบอสมัน stun ได้รอบเดียวแล้วมันก็จะหายไป เพราะงั้นเนี่ยเราจะเล่นแค่สักตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะครับ อย่างน้องขวานเมื่อกี้ผมจะเก็บเอา ผมจะเก็บท่าที่สองเอาไว้ทำ damage ด้วย เพราะงั้นเนี่ยน้องก็เลยได้ ulti ช้า แต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าเราไม่ใช้ ulti ไม่ ไม่เอา damage น้องก็ได้ เอามา stun เฉยๆก็ได้นะ เพราะงั้นเนี่ยรอบนี้ผมจะ อ่า เล่นเป็นอย่างนี้แล้วกัน เมื่อกี้มีน้องพิษแล้วใช่ไหม ผมเอาตัวนี้ไป ยูเลียไปแทนแล้วกันนะครับ
良い選択だ。
เอาไว้ buff buff น้อง น้องพิษด้วยนะ น้องพิษก็คือตัวหลังนี้ <laughs> สายทักษิณนะครับ ไม่รู้จะเรียกยังไงก็เลยเรียกน้องพิษไปนะ ส่วนตัวตัวหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่มี combo ที่ที่เล่นถูกใจที่แบบหลากหลายก็เล่นแบบนี้ไปก่อนง่ายๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอสเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น skill หมู่ น่าจะตีเราไม่แรงมาก เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นน้องอันนี้ไปแล้วกัน แพทริเซียนะครับ แพทริเซียไปแทนแล้วก็
準備万端です。
เดี๋ยวเปลี่ยนน้องขวาน น้องขวานอยู่ไหน อ่า น้องขวานมาไว้ข้างหลัง
エヴァ、
โอเค เป็นสาย damage อีกตัวหนึ่ง
背中は任せて。
เดี๋ยวลองดูว่าจะรอดไหมนะครับ ตัวกันของเราจะมีแค่แพทริเซียที่มีลด damage แล้วก็มี ulti เอาไว้กัน skill ได้หนึ่งครั้งนะฮะ
良い天気だ。
ไป มาถึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บ skill นี้เอาไว้ใช้ turn ที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะ buff พลังโจมตีได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะงั้นเนี่ยในรอบแรกผมจะใช้ skill นี้เพื่อดึงเกจขึ้นมาหนึ่ง
無駄だ。
gauge ก่อน เดี๋ยว turn ที่สองเราจะได้ใช้อันนั้นด้วย
無駄です。
ปึ๊บตีไป ปึ๊บตีไป
へえい。
เดี๋ยว turn ที่สองค่อยใช้อันนี้แล้วกันเนาะ รอบแรกก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนท่าตัว damage เนี่ยผมจะเก็บเอาไว้เพราะว่าทุก skill ของน้องมีประโยชน์นะ อู้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้จะรับไหวไหม อาจจะต้องเปลี่ยน combo ในในด่านที่สาม สี่ ห้าขึ้นไปนะ ในรอบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ buff น้องขวานก่อนปึ๊บ
訓練の成果を見せるとき、
แล้วก็เอาน้องขวานเนี่ย stun ไปหนึ่งที
ラロックの栄光のために。
ปุ้ง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราคำนวณก่อนว่าอันนี้เราจะใช้สาม skill ใช่ไหมของน้องสาม skill ใน turn ที่สาม บวกกับอันนี้อีกหนึ่ง skill เป็นสี่ เพราะงั้นเนี่ย เราอาจจะต้อง buff แพทริเซียไปก่อนปึ๊บ
風紀違反は許しません。
อ่า แล้วก็เหลือสอง gauge ใช่ไหม อ่า เหลือสอง gauge ใช้อันนี้ไป ละ อืม ไม่ต้องฮิวก็ได้ เพิ่มพลังงานหนึ่งหน่วย แล้วก็ buff สอง turn โอเค buff ได้เพราะว่าเราจะใช้พิษทีเดียว อันนี้ buff ไปก่อนปึ๊บ
旋回一式。
อ่า แล้วก็อันนี้ buff ไป ใช้ ulti ไปก่อนนะครับตัดเลือดไป
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ！
ให้บอสจบ turn ไปก่อนนะ ปึ๊บ อ่า รอบนี้ เราจะใช้ได้สี่ใบใช่ไหม ก็คือของน้องสามใบ แล้วก็อันนี้หนึ่งใบเป็นสี่ แล้วก็อันนี้อีกอัน อีกอันหนึ่งจะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีให้น้องอีกอัน
力を。
นะครับ buff ปึ๊บ อันนี้จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีอีกอันนึง ผมขอเพิ่มไปก่อนแล้วกันเนาะ มับเข้าไป
体勢を整える。
อันนี้ตีแล้วได้อำพราง ได้ แล้วก็ได้พิษด้วย อ่ะ
もう誰も
ผมเปิดไปเรื่องตีก่อนแล้วกันปึ๊บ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 
死なせない。
แล้วก็ตีธรรมดาอีกหนึ่งที ติดพิษอีกหนึ่งอัน แล้วก็ใช้ skill
終わりだ。
เพิ่มความเสียหายพวก อ่า damage ทางอ้อมนะ พวก skill ติดพิษไฟไหม้อะไรเงี้ยแหละ นะครับ debuff เราก็จะแรง ตุ้มหายเลย เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบว่า
鍛錬にもならなかったな。
คำนวณแบบ แบบ basic basic นะ นะครับ ยังไม่แบบว่า advance มากนะครับ ยังมีทีมที่เล่นแล้ว advance กว่านี้เยอะเลยนะ แต่ของผมเนี่ยเล่นแบบสไตล์ง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนของนะครับก็เดี๋ยวให้ดู ของผมจะอยู่ที่ประมาณยังไม่ถึงขั้นสูงมากนะ
昼食は実は。
อ่า ตอนนี้จะตัวน้องเนี่ยอยู่ประมาณแค่สี่ดาวนะครับแล้วก็ของแค่ขั้นแปด
戦闘訓練は任せて。
ยังไม่อัปเกรดอะไรด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตค่อยทำเป็นขั้นที่เก้า เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ลุยด่านเลย
エリカ。冒険メニューよ。
<laughs> ด่านผจญภัยผมยังทิ้งไว้ที่ด่านประมาณยี่สิบสามอยู่เลยทุกคน <laughs> ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมก็ดองๆไว้อยู่นะแต่ก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะทำ
冒険メニューよ。
เพราะว่าจะอัพของ
昼食は
อ่า ขึ้นเป็น tier เก้า
海辺で一人で食べるのが好きでな。
นะฮะ เดี๋ยวไว้เวลาแบบว่างจริงๆนะครับ ค่อยมาลุย สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า